มันคงสวยน่าดูเลย
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วเยิ้ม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 
ไม่เห็นครับ จ๊ะเอ๋น่ารักจังเลยดีดำสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้เราจะมาทำ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตีนะ
challenge
ชาเลนอะไรอ่ะ
มาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 30,000 ไลค์นะครับถ้าถึงแล้วติจะทำ challenge แบบนี้สนุกสนุกบ่อยๆเลยและอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าใครโดนมากสุด ตา อ่ะนับ1 2 3 1 challenge 1ชั้น
vs 100ชั้น
อะไรอ่ะ โอ้เสื้อนั่นเอง เรียบร้อยของโบ100ชั้น โอ้ นี่เลยชั้นแรกโบลุยคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะครับเดี๋ยวนี่เสื้อฉันทุกอันเลยนี่โอ้ นี่ โบเหนื่อยแล้วตอนนี้โบชั้นที่100แล้วตัวสุดท้ายแล้วโอ้โบมันหนามากเลยนะเนี่ย
ยิงไม่เข้าเลยล่ะ
ใส่เสื้อ100ชั้น อันต่อไปทุกคนอันนี้นะครับให้คุณแม่เป็นคนสับนะ
ทุกคนได้มาหนึ่งด้วยแหละ
100อะไรอ่ะมาเปิดพร้อมกัน อาจจะแบบเป็นขนมก็ได้ รองพื้น100ชั้น
คนหนึ่งชั้น นี่สำหรับ100ชั้น
นี่
โอ้ย
เดียวเหรอนี
อ๋อ่
เอาล่ะความสวยนี่มัน
ไหนบอกว่านิดเดียวไง
นิดเดียว1ชั้น เรียบร้อย1ชั้น
แกต้องถอดแว่นก่อนนะเดี๋ยวเปื้อน
ผมขอแล้วกันนะ โอ
ไม่พอต้องใช้อีกอันหนึ่ง
้ โอ้
แม่ว่าจะเปิดนะแม่ก็ให้ผ้ากันเปื้อนไปลูก
ผ้ากันเปื้อนมาช่วยเหรอแต่ตอนนี้ติว่าติต้องไปต่อผมใหม่นะ
เบาเบา
ที่เพิ่งชั้นแรกบอก
เบาเบา ทุกคนเบามาก เสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อย
กี่ชั้นนะ
100ชั้น
มันคงสวยน่าดูเลย
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วเยิ้ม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 
ทุกคน อย่าเล่นแบบนี้นะ โอ้โหเอาจะจู้มาอีกบ้า
แล้วก็บอกกันอย่างเงี้ย
ทุกคนน่าติดกับน้องฉ่ำขนาดเนี้ยต้องใช้แป้งแล้วล่ะลูก เดี๋ยวก่อนเราต้องจับฉลากกันก่อน กระสุนยิงหน้าคงไม่เข้าแล้วล่ะ
มันลื่นนะเหรอ
มันหนา เอาแผ่นไหน
อ๋อ อันนี้
เปิด one two three ของน้องชั้นเดียว เสร็จแล้วชั้นเดียวของพี่100ชั้นลูก
ชั้นที่หนึ่งพอชั้นที่สอง ครบแล้วเย่
แก้วทำไมไม่ผัดให้ฉันแบบนี้ด้วย
อ้าว อะไร ค่ะ สวย สวย
เหรอ
ว้าย
ผ่อง
มีขอบตาที่ดำปีด้วย
ดินสอเขียนคิ้วชี้ไปที่ใครคนนั้นต้องเขียนคิ้ว100ชั้น
บุญด้วยอะไร
เมื่อเช้าฉันลืมใส่บาตรหรือเปล่าอ่ะปัดคิ้วให้น้องก่อนโอ้โห ปัดย้อนด้วย
โอ้โหโก่งเชียร์รู้สึกได้ว่าโก่งมาก
เรียบร้อยหนึ่งชั้นของพี่100ชั้นอีกแล้ว
5 9 9 7 9 8 9 9 100
เย้100โอ้คิ้ว100ชั้นมันต้องอย่างนี้นี่ นี่100ชั้นของแท้ <laughs> คงสวยหรือเปล่าเนี่ย
มาพักกินอาหารกลางวันก่อนนะลูก
อยากกินอาหารสักที
เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวแม่จะตักให้
เอาใบล่าง
ก็ได้
มาเปิดพร้อมกัน1 2 3ได้100ชั้นอีกแล้วแต่รอบนี้เป็นอาหารใช่ไหมแม่ ว้าว มาร์ชเมลโล่ ว้าวน่ากินมากเลย
นี่
ว้าวน้ำลงไป นี่ น่าสงสารจังเลยอุ๊ยเสียดายเดือดแล้วทุกคน เดือดแล้วเย้ความรู้สึกช้าสุดๆเลยนี่โอ้โห พุ่งเลยโบ อันเดียว100อันว้าว
งาม ทุกคนอะไร 100ชั้นมันต้องแบบนี้
ว้าว
อยากเลยนะใจไหลแล้วนะ
เพราะฉันไปดึงออกดิ
ว้าวช็อกโกแลตละลายแล้ว
ทุกคนดูสิมันเท่มาก้เลยอ่ะ
โอ มันเมลโล่ละลายด้วย
ว้าว
พี่ติกินปากลบหมดแล้วเติมลิปสติกหน่อย
โอ้ ได้เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ๊ย ลืมไปมันต้อง100ชั้นกับ1ชั้นสิเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะ
ใช่
อันบนอันล่าง
เอาอันลอง
เอาอันล่างโอเคมา one two เปิด100
อะไร
มา ทำไมดวงได้100ตลอดแบบตลอดเลยอ่ะโอ้ชั้นเดียวเรียบร้อยนอนไปเลยดีกว่าฉันง่วงแล้วหลับ
1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น100ครบแล้วเอ๊ะตัวได้แล้วเสร็จแล้ว
กว่าจะ100ชั้นเสียอารมณ์มาไหนอันต่อไปเพราะว่าฉันคงสวยปากสะพรั่งแล้วล่ะ
ใช่สวย
ไหนแม่ดูกระจกสิ ฉันไม่ใช่โจ๊กเกอร์ โบปากแล้วต่อไปก็ต้องเกี่ยวกับตาแล้วล่ะ นี่เลยขนตาเราจะต้องให้มันสะพรึงนะมาดูกันว่าใครจะได้1ชั้นหรือ100ชั้นนะครับเอาโบสับเลย เอาอันล่างสุด
ล่างนะ
เปิดพร้อมกัน one two three
ชั้นเดียวของเตี่ยมันธรรมดาไม่ได้นะ
มันจะยังไง
นี่ไง ถอดแว่นสิ
ได้
นาย จัดให้ ที่ขนตาอันแรก ได้แล้ว
ทุกคนที่มองไม่เห็นครับ จ๊ะเอ๋
โอ้
จิกอ่ะชั้นแรกเบาๆก่อนละกันนี่สวยๆ นิดหน่อยๆอันนี้ทุกคนขนตามันก็ต้องมีแบบเป็นชั้นๆเนาะเพราะว่าตาเราเนี่ยก็มีชั้นตาเนาะบางคนมี2ชั้น3ชั้นชั้นเดียวเนาะน้องติเนี่ยก็อยากให้แบบมีหลายๆชั้นนิดนึงคนแต่ว่าทุกคนอาจจะบอกว่ามันไม่ถึง100นี่อันนี้มันเป็นแบบจุดหางตานะทุกคนนี่ทุกคน
มันเป็นจุดหางตานะ เราจะต้องติดให้มันถึง100นะทุกคนนะ
เอาที่สบายใจเลย
มันต้องอยู่ใต้ตาปะ อยู่ใต้ตาลูก อ่ะเสร็จแล้วลืมตาสิคะพริบตาสิคะโอ้โหสะพรึง สวยลูกสวยสวยที่สุดไม่มีใครสวยไปกว่านี้แล้วแกคือมันเป๊ะปังเวอร์คือแบบ
ไม่มีใครที่แบบว่าขนตาสะพรั่งสะพรึงได้สวย
อันต่อไปเราจะแต่งอะไรกันดีทุกคนพร้อมไหม อ่ะ3 2 1เปิด1 100อาจจะเป็นอาหารขนมหรือว่าอะไรอร่อยอร่อยก็ได้โบ อันไรต่อไปอะไรแม่เอามาวางเลยครับ โดนัทจิ๋วเหรอไม่ที่รัดผมที่รัดผม100ชั้น คนนะครับไม่ใช่หมามัดดีๆโอ๊ย
เสร็จแล้ว
ทุกคนผู้หญิงคือเขามัดผมเขาเจ็บไหมอะทำไมติเจ็บจัง
เสร็จแล้ว
อุ้ย ตึงหัวเลยเหมือนมีคนหยิกหัวตลอดเวลา ดึงออกมาดึง
อยากกินผม
อ๋อ ว้า
โอเค
ยอย่างมัดแกงอย่าไปใช้นะลูกนะ <laughs> ชั้นที่หนึ่งป้าดา สวย
ชั้นที่สาม
ที่100เย้ เสร็จบอ ตื่นได้แล้วอุ้ย หนูมีเสาอากาศหุยเหมือนเขาควายเลยอะว้าวอุ้ยมีเขาด้วย100ชั้นเย่เดี๋ยวนี้
เห็นหน้าลูกซีดจางๆแม่ที่ปัดแก้มมาให้
ได้เลยครับ
นะแต่ต้องเล่น challenge ก่อนนะ
อีกแล้ว เอาล่างหรือบน
บน
ล่าง พูดถึงหวยไม่ได้
จ้า
ล่าง อ่ะเปิดพร้อมกัน1 2 3 100
ดีใจจังเลย รู้สึกโล่งใจ
โล่งใจ เบาๆปั๊บนี่นิดเดียว ปัดแก้ม
โอเค100ชั้นนะ2
7 8 9 10 11 ปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
100ครบแล้วค่ะ100แล้วค่ะ
สวยสะพรั่งเหมือนดอกไม้แรกแย้ม
นั่งสิ สวย
ลูกความสวยความงามก็ต้องทำด้วยนะลูก
อะไรอะแม่ เล็บ โอ้ แค่นี้ก็เหมือนแง่งขิงกันอยู่แล้วนะอันนี้เหมือนขากบเราจะมาเริ่มลุ้นกันเอาบนหรือล่างโบ
เอาแล้ว
เอาล่างนะอ่ะล่าง หนึ่งไป
โอ้ ว้าวว้าว
ทุกคนติดกาวเล็บนะแล้วก็แปะลงไปหนึ่งชั้นชั้นเดียวเองอ่ะ นี่
เสร็จแล้วแต่อาจจะไม่ถึง100หรอกเกาหมดก่อน
กาวหมดไม่ใช่อะไรหรอกนะติดมือแล้วเหน็บเลยเนี่ยทุกคน่
ใช
เล็บนะครับอันนี้เป็น10กว่าชั้นเลยทุกคนว่า
หนูต้องดูแลหน้ามาร์กหน้ากันก่อน
โอ้
คุณค่ะ
เอาล่างอีกแล้วบนกับล่างอีกแล้วนะ ว่าสองเปิด1 อัน100ชั้นโอ้โหทุกคน อารมณ์เหมือนยาเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะของตีนะครับชั้นเดียวเอาจัดการพี่เลยลูกอ่ะ
เอาอันนี้
พอด เน่
เรียบร้อย
ทีนี้ของน้องติ100ชั้นใส่เข้าไปเลยว้าวชั้นที่หนึ่งทุกคนมันน่ารักมากทุกคน อ่ะชั้นที่สอง
เธอไม่เอาขนตาออกกันเหรอ
ไม่เอาการมาร์คที่แท้จริงคนมาร์ค100ชั้นเรียบร้อยแล้วพร้อมหรือยังเปิดแล้วนะ1
อ๋อแล้ว
2ตาดา โอ๊ยแม่มาร์คแบบนี้มันไม่สนุกเลยอะแต่อยากได้มาร์คแบบที่มันแบบทาป้ายๆแล้วต้องลอกออกมาให้มันแห้งอะแม่
ได้เลยลูก
จะรู้นะ ว่าใครมันจะทำได้ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ที่ชนะ
หนึ่งชั้น อ๋อหนึ่งชั้นนะ
เรียบ ปา ดีดำ9 9 9 9 9 9 9 100เย้ สวยงามจังเลย อ่ะรอให้ผ่านไปสัก2 ชั่วโมงทุกคนเราจะมาแกะกันแล้วนะครับผ่านไป2 ชั่วโมงแล้ว นี่ออกมาแล้ว
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บด้วยเจ็บมากเลย
อุ้ย อุ้ย ว้าวหนู สวยมากเลยลูกผิวดีมีออร่ามาก
เป็นไงกันบ้างกันทุกคน
คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบ challenge แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้เราเนี่ยทำ100ชั้นแต่งหน้าหรือ100ชั้นกินอะไรอีกคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยคลิปนี้บ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ